พี่ซัน
ว่าไงจ๊ะ
ทำไมวันนี้กลับมาไวจังอะ
คือวันนี้พี่ไปส่งผู้โดยสารอยู่แถวเนี้ยใกล้ๆก็เลยเข้าบ้านเลยดีกว่า
อ๋อเหรอ
แต่เมื่อกี้เหมือนเครื่องร้อนๆ
ฮัลโหลปิ้น
อะไรเปล่า
ฮัลโหลยายเฟิร์นพรุ่งนี้ไปกินข้าวกัน <laughs> พอดีว่าฉันอยากจะแนะนำแฟนของฉันให้แกรู้จักอ่ะเออ พาแฟนแกมาด้วยนะ
โอ้จะดีเหรอ
ดีสิเฮ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอก พรุ่งนี้เจอกันนะ แค่นี้แหละ
ใครโทรมา
ปิ้นอะเพื่อนเฟิร์นพี่ซัน
ฮะ
พรุ่งนี้พี่พอมีเวลาว่างให้เฟิร์นปะพอดีว่าเมื่อกี้ปิ้นมันโทรมาชวนไปกินข้าวอะแล้วเขาก็จะแนะนำแฟนเขาให้รู้จักด้วยนะ ไปด้วยกันนะพี่ซันนะ
อ๋อปิ้นเหรอที่เฟิร์นเคยเล่าให้ฟังว่าแฟนเขารวยๆป่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยฉันว่า เราจะไปเลยดีกว่าดูดิ ไปสภาพนี้อายเขาด้วยอ่ะจะโดนเขาดูถูกเอาเปล่าๆอ่ะ
ไม่หรอกพี่ซันเพื่อนเฟิร์นเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกนะไปด้วยกันนะ
อืม ก็ได้ ไปก็ได้ถ้างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวซันหยุดขับอีกวันหนึ่งก็ได้เนาะ
โอเค
งั้น เข้าห้องดีกว่า
ไปไป
ไปไปไป ไปแล้ววันนี้ทำอะไรกินอ่ะ ฮะ
มีผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งเหรอ
กินไหม
ได้ดิ เออเฟิร์น ตะกี้ เพื่อนเฟิร์นใช่ไหม
อืมใช่เพื่อนเฟิร์นเอง เออเขาดูรวยกันมากเลยเนาะพี่ซัน
อืม รวยจริงอะ พี่ละสงสารเฟิร์นเลยที่ต้อง มาคบกับแฟนจนๆแบบพี่อะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ซันเฟิร์นก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเถอะเดี๋ยวพวกเขาสองคนจะรอนานอ่ะ
อืม
ไป
ได้เดี๋ยวขอล็อกมอเตอร์ไซค์ก่อน
ได้
นี่ ตัวเก่งเลยนะเนี่ย ทางไหนอะนู้นไหม
ใช่ใช่ไปไป
พี่เช็ค เดี๋ยวถ้าเพื่อนปิ้นมาแล้วอ่ะ พี่ช่วยให้เกียรติปิ้นหน่อยนะ
เออรู้แล้วนะ
ปิ้นมาแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโทษทีนะครับที่มาสาย
อืมโทษทีนะแกที่มาสายอ่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกเฟิร์น ฉันก็เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองอะ เออเฟิร์นนี่แฟนเราเองชื่อพี่เช็ค
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
อืม
ผมซันนะครับ
เออนี่ถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงินหรืออะไรอ่ะให้พี่ช่วยได้นะ
อ๋อครับ
ปิ้นนี่พี่ซันนะแฟนของฉันอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยปิ้น แหวนของเธอสวยจังเลยเนาะ
<laughs> สวยใช่ไหมเนี่ยพี่เช็คเพิ่งซื้อให้เมื่อไม่กี่วันนี้เองรุ่น limited เลยนะ
อืมแฟนเธอนี่ใจดีกับเธอจังเลยอะ
แค่นี้เองไม่กี่บาทหรอก เออ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จนะเดี๋ยวพี่พาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเอาไหม
จริงเหรอคะพี่เช็ค
อืม
โอ้ยพี่รักน่ารักที่สุดเลยค่ะ
เออปิ้นว่าแต่แฟนเธอทำงานอะไรเหรอ
พี่เช็คอะเขาก็ทำบริษัทปล่อยเงินกู้แล้วก็มีหุ้นส่วนในบริษัทใหญ่ๆอีกหลายบริษัทเลย เดือนเดือนหนึ่งก็มีรายได้หลายล้านอยู่อะเนาะ แล้วแฟนแกเฟิร์นทำงานอะไรหรอ
อ๋อแฟนฉันทำงานอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างอะแต่พอเวลาว่างๆก็ไปขับวินนะแก
ครับครับครับ
ฮะ ขับวิน
อืม
เฟิร์น สมัยเรียนแกก็เป็นดาวห้องเลยนะ ทำไมแกไม่เลือกห้องดี
เออแต่ว่าแฟนฉันเขาเป็นคนดีมากเลยนะแก แล้วก็ขยัน แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆที่ทำงานหมดเลยอะอีกอย่างนะเขาเป็นคนที่กตัญญูต่อครอบครัวด้วย เออฉันว่าเราอย่าเพิ่งมาคุยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า สั่งอาหารเถอะเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ยมันจะแบบนั้นได้ยังไงแล้ว นี่ ผมอะหาเงินได้เยอะกว่าแฟนคุณตั้งหลายเท่าเอางี้มื้อนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง อยากสั่งอะไรสั่งได้เลยเต็มที่
เออเอางั้นเหรอคะ
เอาเลยสั่งเลย ไม่ต้องเกรงใจ
งั้นก็ได้ค่ะ ค่ะ น้องคะขอเมนูหน่อยค่ะ
ครับสักครู่นะครับ ปกติกินอะไรกันนะครับ
ๆก็พวกสเต็กสปาเกตตี้ อาหารอิตาเลียนอะไร
คุณเชษครับขอบคุณนะครับที่เลี้ยงอาหารวันนี้อร่อยมาก เลยครับ
อ๋อแล้วกลับกันยังไงอ่ะให้แฟนฉันไปส่งไหม
อ๋อไม่เป็นไรแกพวกเราสองคนเอารถมา
ครับ เอามอเตอร์ไซค์มานะครับนี่ครับ ตัวเก่งเลยครับ
คันเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อืม งั้นฉันขอตัวไปก่อนนะไปคราวหน้าเจอกันใหม่
จ้ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีนะครับ ไปแล้ว
พี่ซัน ไปะกลับกันเถอะ
เฟิร์น วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะที่ ทำเฟิร์นขายขี้หน้าเลยอะต่อหน้าเพื่อนเลย โทษทีนะ
ทำไมพี่พูดแบบนั้นล่ะ ในเมื่อเฟิร์นเลือกพี่เป็นคู่ชีวิตแล้วเฟิร์นไม่สนใจคำพูดคนอื่นหรอกนะ แล้วตั้งแต่ที่เฟิร์นคบกับพี่มาเฟิร์นไม่เคยอิจฉาชีวิตคนอื่นเลยรู้ไหม เฟิร์นขอแค่ให้พี่รักเฟิร์นแล้วก็ไม่ทิ้งเฟิร์นไป แล้วเฟิร์นก็จะอยู่เคียงข้างพี่ซันแบบนี้ตลอดไปเลย
เข้าใจพูดจังเลยนะคำพูดเนี่ย แต่พี่สัญญานะว่า อนาคตเนี่ย ชีวิตของเราสองคน ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน พี่จะตั้งใจทำงานสู้ๆ ไปกลับบ้านกัน
กลับบ้าน
นี่ หมวกกันน็อกก็ลืมเอามา
ที่รักจะไปซื้อกระเป๋าให้เขาใช่ไหม งั้นเราไปกันเถอะ
กระเป๋า อะไรของเธอ นี่เธอยังกล้ามาขอให้ฉันซื้อกระเป๋าให้เธออีกเหรอฮะ เธอรู้ไหมวันนี้ฉันต้องสูญเสียเวลาทำหากินของฉันไม่ต้องเท่าไหร่เสียเงินไม่ต้องกี่แสนกี่แสนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เพื่อไอ้เพื่อนกระจอกกระจอกเธอสองคนนั่นนะ ต่อจากนี้นะเธอก็จำใส่สมองของเธอไว้ให้ดีล่ะว่าอย่ามาติดต่อไอ้เพื่อนกระจอกสองคนนี่อีก เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ขอโทษค่ะพี่เช็ค
อะไรเนี่ย บินอะไรเนี่ย 10,000 6,000 15,000นี่มันอะไรเนี่ย เธอยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้อีกเหรอ ผ่านเงินไม่รู้วันละเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ฉันไม่ไหวกับพฤติกรรมของเธอแล้วนะ เราเลิกกันเถอะปิ้น
พี่เช็ค
สายก็สายเถอะวะ ขอรับอาหารตาก่อนเข้าทำงานเถอะเว้ยโอ้ทั้งขาวทั้งสวย ก้นเป็นก้นเลยเว้ย <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะปล่อยนะ
ปล่อยดิวะ
ปล่อยเฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย อะไรวะน่ะ โจรวิ่งราวกระเป๋าด้วยวะ
ช่วยด้วยค่ะ
เอาไงดีวะจะช่วยดีไหมเนี่ย ถ้าช่วยจะโดนลูกหลงปะวะ ถ้าเขามีอาวุธด้วยอ่ะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ นี่ก็สายมากแล้วเอาไงดีวะกูโดนผู้จัดการด่า กูไม่ยุ่งดีวะเฮ้ย ผมมาแล้วครับผู้จัดการ
คุณเช็ค นี่มันกี่โมงแล้ว ฉันนัดคุณกี่โมง คุณก็รู้ไม่ใช่หรอว่า วันนี้เรามีนัดสำคัญกับลูกค้า
ผมทราบครับผู้จัดการพอดีว่าระหว่างทางที่ผมกำลังมาผมเจอผู้หญิงกำลังโดนวิ่งราวกระเป๋าครับผมก็เลยเข้าไปช่วย เพราะว่าถ้าเป็นผู้จัดการเองผู้จัดการก็คงอยากช่วยเพื่อนมนุษย์เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ
พอเลยคุณเช็ค ตอนนี้มันสายมากแล้วเนี่ย แล้วนี่คุณซันอยู่ไหน ทำไมยังไม่มา
โอ้ยหมอนั่นเหรอครับมันคงระเหยตามเคยแหละครับผู้จัดการ เอาเป็นว่านะครับเราอย่าไปรอมันเลยดีกว่าเดี๋ยวเสียงานใหญ่นะครับ ผู้จัดการขึ้นรถเลยไหมครับเดี๋ยวผมขับรถให้
งั้นก็ได้
ผู้จัดการครับผู้จัดการ เอ้าไปแล้วเหรอ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยกู ไม่ทันแล้วด้วย วิ่งก็ได้วะ
เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆจังเลยวะ
คุณเฟิร์นคะ พวกเราต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาช้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
คุณเช็ค คุณลองโทรหาคุณซันสิ อยู่แถวไหนแล้ว เอกสารทั้งหมดอะอยู่ที่คุณซันเขา
ผู้จัดการครับผู้จัดการไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเอกสารสำคัญขนาดนั้นเนี่ยผมได้ถ่ายสำเนาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผู้จัดการครับผมว่าผมน่าจะทำตกระหว่างทางนะครับ
ฉันตัดสินใจแล้วนะคะว่าฉันจะไม่ร่วมงานกับบริษัทของคุณ
ฮะ ทำไมล่ะคะคุณเฟิร์น เรื่องแค่นี้เอง
ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นหรอกค่ะ ฉันได้ตัดสินใจแล้ว ยังไงถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเฟิร์น คุณเฟิร์นคะ คุณเฟิร์น
ผู้จัดการครับผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาสายนะครับ
นี่แกมาสายขนาดนี้ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะแกรู้ไหมว่าบริษัทเราต้องพลาดงานสำคัญก็เพราะแกคนเดียว
คุณซัน คุณมาสายอะไรขนาดนี้ คุณก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าโปรเจกต์เนี้ยมันสำคัญกับบริษัทเรามากอะ แล้วฉันก็นัดคุณล่วงหน้าแล้วนะ ทำไม คุณถึงไม่มีความรับผิดชอบขนาดเนี้ย
ครับผู้จัดการผมเข้าใจดีครับว่าโปรเจกต์นี้สำคัญนะครับแต่ว่า คือก่อนมานะครับผมเจอเรื่องเกิดเหตุนิดหน่อยนะครับก็เลยมาสายนะครับ แต่ผมขอโทษอีกครั้งนะครับผู้จัดการที่ผมมาสายนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับ
แค่ขอโทษ มันง่ายไปหรือเปล่านี่บริษัทเราต้องพลาดงานสำคัญมากๆเลยนะ ผู้จัดการครับผมว่าไล่มันออกไปเถอะครับ
ผู้จัดการครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอร้องนะครับผู้จัดการอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
พนักงานที่เป็นตัวถ่วงสร้างความเสียหายให้บริษัทขนาดนี้ ผู้จัดการลองคิดเอานะครับว่าสมควรจะจ้างมันต่อหรือเปล่า
คุณซัน วันนี้คุณมาสาย จนทำให้เราพลาดโปรเจกต์สำคัญไปอ่ะ ฉันขอไล่คุณออก
ผู้จัดการครับ อย่าให้ได้ผมออกเลยนะครับผมขอร้องนะครับคือผมมีภาระนะครับผู้จัดการไหนจะพ่อแม่ผมไหนจะแมวผมอีกอะคือถ้าไล่ผมออก ผมจะทำยังไงดีล่ะครับ เอางี้ไหมครับพักงานผมก็ได้นะครับหรือว่าจะตัดเงินเดือนก็ได้นะครับผมยอมทุกอย่างเลยนะครับแต่ขอร้องนะครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับผู้จัดการอย่าไล่นะครับขอร้องนะครับ
ฉันตัดสินใจละ ฉันไล่คุณออก นับตั้งแต่วันนี้ คุณไม่ใช่พนักงานของบริษัทเราละ ขอเอกสารฉันคืนด้วย
ผู้จัดการครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ผู้ชายคนนี้คือคนที่ช่วยฉันเอาไว้
คุณเฟิร์นหมายความว่ายังไงอะคะ
เฮ้ยทำไมรถเมล์ยังไม่มาเนี่ย เฮ้ย โจร เฮ้ยเอาไงดีวะ งานโจรงานโจร โจรเราเป็นคนดี คุณครับ
ค่ะ
มันไปทางไหนครับ
ไปทางนู้นแล้วค่ะคุณ
เข้าไปในนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปจับให้ครับรอแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยหยุดนะครับหยุดหยุดหยุดอุ้ย โห
ใครอะ
ผมคนดีครับเอากระเป๋ามาเลยนะครับ
เอาคนดี
นี่คุณโจรคุณฟังผมให้ดีนะครับบนโลกใบนี้ มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะครับ อย่าเป็นโจรเลยนะครับเชื่อผมไปไหมครับ
ไป
เฮ้ย โจรสมัยนี้ อะไรดีๆมีให้ทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะครับ นี่ครับกระเป๋าครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ช่วยด้วยใจครับ
คุณคะ นี่ค่ะถือว่าเป็นค่าตอบแทนนะคะ
อุ้ยคุณไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยสายแล้วถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวนะครับ
เออคุณคะคุณ
ไปก่อนนะครับ
ให้เราก็ไม่เอาอีก
หมายความว่าที่คุณซันมาสาย ก็เพราะว่าช่วยคุณเฟิร์นอยู่งั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะในเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วผู้ชายคนนี้ยังเป็นพนักงานในบริษัทคุณอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะแน่นอนค่ะคุณเฟิร์น คุณซัน ฉันขอโทษนะที่ ด่วนตัดสินคุณแล้วไม่ได้ฟังความจากคุณซะก่อนน่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับผมเป็นคนดีนะครับ เนี่ยฟาดนะครับ
เดี๋ยวสิคะ จะรีบไปไหนคะ ทีนี้คุณจำฉันได้หรือยังคะ
จำได้แล้วครับ
คืออะไรอะคะ หมายความว่ายังไงคะคุณเฟิร์น
ก็หมายความว่าพนักงานคนนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวไงล่ะคะ
ฮะ
คุณเห็นคนเดือดร้อนอยู่ตรงหน้าคุณแท้ๆแต่คุณกลับไม่ช่วยเหลือเขาเลย
เออ คุณเฟิร์นครับผมต้องขอโทษจริงๆครับ คือผมไม่รู้ว่าเป็นคุณเฟิร์นนะครับแล้วถ้าเกิดผมเข้าไปช่วยคุณเฟิร์นแล้วโจรมันมีอาวุธมันทำร้ายผมผมก็ซวยไปด้วยสิครับคุณเฟิร์น
แล้วพอคุณไม่ช่วยฉัน เป็นยังไงล่ะคะ ซวยหรือยัง คุณโป๋คะ ในเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว คุณก็คงรู้นะคะ ว่าคุณควรจะรักษาพนักงานคนไหนไว้ หรือควรจะไล่พนักงานคนไหนออก
ค่ะ คุณเช็ค ฉันไล่คุณออก
เออ คุณโปครับคุณโปไล่ผมออกไม่ได้นะครับ
ก็ฉันบอกว่าไล่คุณออกไง รีบกลับไปบริษัทแล้วเก็บของคุณไปซะ ไปสิ
ครับ
โชคดีนะครับ อ๋อ ไปแล้ว
โปรเจกต์ที่เราคุยกันไว้ ฉันตกลงร่วมงานกับบริษัทของพวกคุณนะคะ
จริงเหรอคะคุณเฟิร์น
จริงค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เราได้โปรเจกต์นี้แล้วอะ
ครับคนทำดีต้องได้ดีครับ
ขอบคุณนะคะ